Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs
โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Far Cry 4 นะครับน่าจะเป็นเกมที่ทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับโอเคเราจะมาผจญภัยในโลกกว้างนะครับ มากับช้าง มาขี่สิ ลุย เหนือก็เจอเลย ปิวปิว เฮ้ย โอ้โห โดนใจ ลงแป๊บ เปลี่ยนเลยเปลี่ยนฮะ
Mr. Lover, Lover, Lover. Now Mr. Lover, Lover, Lover.
แล้วก็ได้รถ
Girl.
รถตุกตุก บรรทุกถ่าน นี่แล้วก็ มาดูกันก่อนไปไหนกันดี เฮ้ยนี่เลยฐานนี้เลย นั่นเราจะยึดฐานนี้กันนะครับ โอเค ตายไม่ตายอีก ปีโอ้โหแม่นมาก โอเคหมดนะ นะขอร้องพอละ หมดนะ ทางต่อดีกว่านะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะมันคุ้นนะเนี่ยตรงเนี้ย
Any orders received from Royal Army patrols must be obeyed promptly. Failure to comply may lead to severe consequences.
บอกว่าให้กลับไปนะครับเพราะมันอันตรายข้างหน้ามันอันตรายเกินไป เอ้า ก็คือ ไปไม่ได้เหรอ ก็เพื่ออะไรเนี่ย โอ้โห โอเคฮะ ได้ครับผม มานี้แทนนะ <laughs> จอร์จจมูกอันใหญ่ก็ต้องมานี่นะฮะชานัทหรือเปล่าไม่รู้นะชาแนทชานัทอะไรสักอย่าง โอเคครับฐานนี้ก็ได้ฮะ <laughs> ไม่รู้จะทำอะไรละ ซื้อกระสุนก่อนโอเค ก็ไม่นานมากนี่หว่านาทีเองโอเค การบุกฐานแบบ ติ๊กนะฮะน้องติ๊กนะฮะเป็นยังไงต่อไป จะรอดไหมเนี่ย เอาละตุกๆมึงไม่ได้ละ พาไปไหนก็ไม่รู้ หรือว่าไม่ได้ศึกษามาก่อนว่าต้องข้ามไปอีกเกาะหนึ่งนะ ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งทางเหนือของเกาะ ซึ่งไปไม่ได้นะตอนนี้ โหเซ็งโว้ย เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ ครับเราจะเทคดาวเขานะ ฆ่าคนขนส่งนะ โอเค มา มันมี skill กระโดดอยู่ เฮ้ย โอ้มัน อะไรวะ จะหนีไปไหน โอเคครับ มาถึงจุดหมายแล้ว ก่อนอื่นเลยเนี่ย ตรงนี้ก่อน การตายนะ อ๋อนี่ ไอ้นี่ก็จะฉลาดเอ้ยเดี๋ยวนะช้างโอ้โหมีช้างติดอยู่ด้วย โอ้โหน่าสงสาร เห็นนั่นเสือแล้วนะโอ้โห เดี๋ยวเราก็แท็กเป้าหมายก่อน เราจะบุกยังไงดีค่อยว่ากันอีกที โอเค มันจะมีแค่นี้หรือเปล่านะ ช้างร้องด้วย เฮ้ยไหนมีตัว โอเค ผมไม่มั่นใจเลยเดี๋ยวเราล่อลองล่อดิ เฮ้ยมันจะไม่แข่งกันอ่ะโอ้โหเยอะนะ เยอะเหมือนกันนะ ผมว่าผมแข่งกันนะตอนเนี้ยทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะ โอเคขึ้นละ ล่อหินเอาปลาหินล่อละ ปลาล่อหิน โอเคหายไปแล้ว โอเคครับ ขึ้นยังวะชิบหายละ โอเคมันรู้ละ เรียกกำลังเสริมครับ โอเคเรียกกำลังเสริมแล้วครับ เขาคงจะมาละ เฮ้ยเจอได้กูไงวะ ปืนครบชิบหายแล้วปืนครบ โอเคกำลังเสริมมาแล้ว
I'm here and ready to fight.
โอเคช้างออกมาแล้ว แจม มาดิมา อุ้ยช้างติดไฟหายแล้วช้าง โอ้ช้างไม่เอ้ยหยุดยิง เดี๋ยว ช่วยยิงหน่อยดิอุตส่าห์เรียกมาบ้านี่เอ้ย มาดิมา เอ้ยสวยงามครับ แม่ พี่ช้างเรานี่ทำได้ดีกว่าคนที่เราเรียกมาอีกนะ เจ๋อแจ่มแมวอะ แจ่มช้างเลยนะแจ่มช้าง สุดยอด อ๋อโอเค ช้าง มา และแผนต่อไปของเรานะครับ ก็คือจะมาที่ตรงนี้ เพื่อจะไปที่จุด N นะครับ เพื่อยึดฐานใหญ่นะครับผม โอเค เราไปจุดต่อไปกันดีกว่า เหนื่อย อะไรอ่ะ ปกป้องคนจาก สัตว์ร้ายเหรอ หมูป่าหมูป่า ไอ้บ้าเอ้ย อ้าว เฮ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้ชนคนตายนะ โอ้ ขอโทษด้วย ตายหาเลย โอเค ไป ขึ้นไปเปิดสัญญาณก่อนเลย เปิดทัศนวิสัยให้แบบกว้างขวางขึ้น โอเค ไปช้างแล้วนี่ สงสัยมันจะไม่รอนะ มันจะหายไปในพริบตา ไป มันจะอะไรกันนักกันหนา เดี๋ยว โอ้ นึกว่าไปทำร้ายใคร ตกใจ มา ฮึบ มาเลย โอ้โห เสาแม่ง จะพังไหมเนี่ย ผมไม่มีแบบ ปีนขึ้นไปแล้วถล่มลงมานะ ไม่เอาแบบนั้นนะ ไม่เอานะ เก็บก่อน ของก่อน ใช้ได้ ใช้ได้ เดิน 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 เฮ้ย โอ้ มานี่ ปีน ปีน ย่า แจ่ม พังแม่งเลย เฮ้ย อ้อ โห นี่ไง <sighs> โอ้ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย เพิ่งปีนขึ้นมาเมื่อกี้ลืมนะ กำลังปีน เฮ้ย นี่เจอแล้ว โอ้ พระเจ้า ถูก โอเค แจ่ม เฮ้ย มีขังคน สุดยอด อ๋อ นี่ก็ เดี๋ยวนะ ทำไมแถวนี้มัน ไอ้พวกนี้มันเยอะจังวะ อ๋อ นี่ ดีดีดี แล้วมันไม่แกะไอ้นั่นออก โอเค อุ้ย sniper นะ นี่ปะวะ ไหนๆเราก็เปิดละ นี่ก่อน งั้น จุดนี้เลย ใกล้ที่สุดนะ แล้วก็จะไป พอละ ไป ไปเลย ฉันจะบินบินไปยังนก นกถ้าเกิดเด็กทุยไม่ใช่แล้วพอแล้ว รู้สึกว่าช่วยคนดีกว่า เราเป็นคนดีนะ ใครเดือดร้อนเราก็ต้องช่วยนะครับ มา นี่ไงจุดที่มันขัง ฮะแค่นี้ อะไรวะ โอเคช่วยคนนะเห็นก่อน มันเห็นแล้วทนไม่ได้ไม่รู้เป็นอะไร นี่เลย
Let us go.
โอเคออกมา หาเป็นอิสระแล้วเพื่อน
Bless you. Oh, bless you.
โอเค
A pink suit.
โดแป๊บ เป็นอะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว เดินแบบลุกลี้ลุกลนมากโอเคครับไม่เป็นไรฮะ เราไม่หวังผลตอบแทนอยู่แล้ว อ้าวอ๋อไม่มีรถลืมกระโดดร่ม <laughs> กระโดดลงมาลืม หารถ อะไรเนาะ ไม่มีอะไรเนี่ย เฮ้ยเจอแล้ว นี่ใช่เปล่าวะ มุมสูงครับโอเค เราไปดูจากมุมสูงดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวถ้าได้เห็นก่อน รู้สึกว่าไอ้ตัวที่ว่า เหมือนพวก นักล่าที่ลูกธนูไฟเนี่ยค่อนข้างอันตรายนะผม มันสามารถหลบจากการแท็กได้ เราต้องฆ่ามันก่อน แล้วมันฉลาดมากด้วย รู้สึกว่าในนั้นจะมี2คนหรือเปล่า
After we win the war, I'm going to ask for some land to live in here.
อย่า เดินนะ
You're insufferable.
ตายครับ
Really? I should punch you in the mouth. Why shouldn't I get land here? It's a beautiful place and we fought for it.
What? Who is shooting?
มาแล้ว เดี๋ยวสติลไม่ได้อีกแล้ว หายแล้วร้อน ไอ้เอ้ย มาเสริมแป๊บ มาหน่อย
Reinforcements are coming.
โอเคเราเรียกแล้วนี่เรียกมาช่วยไม่ได้เรียกมาขอความช่วยเหลืออีกที มา เนี่ยโอ้ยเดี๋ยวมันก็โหดเกิน อีบ้านี่ มาดิ รีบหาเพื่อนแล้วเราต้องข้ามมันก่อนนะ ไปอยู่ โดนไม่โดนอีก โอ้ยเดี๋ยวโอ้ หายแล้ว ลงก่อน มาเลย มาดิอย่างนี้เหรอวะยิงไม่โดนวะ ชิบหายละเพื่อน อุตส่าห์เรียกมาอย่าเพิ่งตาย มันป้อมปืนมีป้อมปืนตรงนั้นด้วยเหรอ ไม่ใช่ป้อมปืนนะ ตัวเดียว บางอาจ
Let's test your loyalty.
เดี๋ยว แม่คิดว่าอะไร ไม่ได้แหก โอเคครับก็ยึด ไปสองฐานในคลิปนี้นะครับผม ก็น่าจะพอสมควรแล้วนะ ตอนแรกนี่อะไรก็ไม่รู้นะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบตอนถึงตอนนี้นะครับ
Close.
สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผม บ๊ายบาย เย้วู้ฮู้ ไว้เจอกัน